สวัสดีครับ หลังจากที่เฮาเตรียมกล้าหวายเรียบร้อยนะครับ เฮาก็สิมานำกล้าหวายที่เฮาเตรียมไว้นะครับ มาเพาะต่อในถุงชำนะครับ วิธีการนะครับ เฮาก็กรอกดินนะครับ ใส่ในถุงดำไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดินก็ต้องเป็นดินผสมเด้อ ต้องเป็นดินผสมครับผม ผสมก็คือมูลสัตว์นะครับ หนึ่งส่วน ดินนะครับ สามส่วนนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ มูลสัตว์เดี๋ยวมันสิเค็มจนเกินไปนะครับ ทำให้ต้นกล้าของเฮานะครับ เปื่อยได้นะครับ เน่านะครับ หลังจากที่เฮากะกรอกถุงดำไว้พร้อมแล้วนะครับ เฮาก็มาเสียบนะครับ เสียบรูไว้นะครับ เสียบรูไว้ แบบนี้นะครับ เสียบไว้นะครับ นำต้นกล้านะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ย แบบเนี้ยครับ เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปในถุง แล้วก็บีบอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียบลงไปแค่นี้แหละ ก็บีบนะครับ ตั้งไว้นะครับ ในแปลงของเฮานะครับ สำหรับหวายนะครับ หวายที่เฮาเพาะนะครับ มันก็หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่น แบบนี้นะครับ ก็จะหกจักหน่อย บ่ทันได้ถอนหญ้านะครับ หลายรุ่นนะครับ หวายยักษ์นะครับ พร้อมปลูกแล้วก็มีนะครับ พร้อมปลูกแล้วก็มี นี่ก็รุ่นถัดมาครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็หม่องตั้งกล้อง <laughs> ครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ในการที่สิปลูกหวายนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ เพื่อช่วยกันนะครับ ในการเฮ็ดอาชีพเกษตรให้ยั่งยืน ค้นหานะครับ ปลูกพืชทุกชนิดนะครับ ก็ต้องมีการลงทุนแน่นะครับ ถ้าบ่ลงทุนมันก็บ่ได้ผลผลิตนะครับ บ่ว่าจะเป็นปลูกแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการดูแลนะครับ ทุกอย่างนะครับ ต้องมีการดูแล จั่งสิงอกงามให้ได้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ที่จะสร้างอาชีพด้วยการปลูกหวายพันธุ์ยักษ์นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0922958168 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ